เออเอาไว้นี่แหละเอาไว้แค่นั้นพอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง เวลาตอนเย็นๆนะคะ ของหลังจากเฮ็ดงานซุมื้อพี่น้อง หลังจากที่ออกมาจากออฟฟิศแล้ว หรือว่าเฮ็ดงานอยู่ร้านแล้ว มีพิเศษก็คือมาซ้อมโชว์นะคะ มาซ้อมโชว์ เซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในนาฬิตาละครั้งที่ 12 ซึ่งเป็นวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ พวกเฮ้านี่คือเป็นทีม costume makeup artist นะคะ คือทีมเบื้องหลังก็จะทำโชว์พี่น้องเฮ็ดโชว์โชว์หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปแสดงในวันที่ 12 มิถุนายนที่จะถึงนี้ในไลฟ์สดนะคะ ตรงกับวันที่เป็นวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องมื้อนี้ก็เลยออกมาซ้อมพี่น้องซ้อมทุกมื้อแต่ว่าเพิ่งนี้เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายพี่น้องได้เห็น เพราะว่า ก่อนหน้านั้นมันรีบซ้อมเพราะว่าบ่ทันได้ท่าบ่ทันได้หยังลงโตนะคะมื้อนี้ก็ลงโตแล้วแล้วก็มีเวลาถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ มันบ่ค่ำนะคะถ้าค่ำมันมืดบ่เห็นพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็ร่วมโตมาร่วมโตกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านักแสดงจะมีใครบ้างนะคะ นี้นะคะผู้นำทีมงานอีกคนนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ซีร
สวัสดี FC ค่ะ
ี
สวัสดี FC ของช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
แม่ฝาก FC หน่อยว่าโชว์เราจะเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ต้องบอกว่าเราโชว์อะไรนะ
อิ๊วสวัสดีจังใดแล้วครับพี่น้องค่ะ โชว์นี่เป็นโชว์ที่แบบว่า คือแม่ปอเพิ่นไปดูมาแล้วมันคิดว่ามันตอบโจทย์แล้ว
create มา
มันตอบโจทย์แล้วทีนี้ก็เอามา
ใช่
เราก็มาสร้างกลุ่ม แล้วก็มีทีมงานเราก็ได้เห็นโชว์ก็เลยประมาณว่า ทุกคนก็เห็นพร้อมกันว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่เหมาะสมที่จะโชว์ในงานของวันเกิดผู้ใหญ่บ้านนะคะ คิดว่าโชว์นี้
ต้องถูกใจผู้ใหญ่บ้าน
คงจะถูกใจผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างในโชว์นี้มากเลยค่ะนะคะ ตอนนี้คือเราจูนกันแล้วนะคะ ตอนนี้แม่คิงได้แล้วประมาณ 80% ค่ะ
ใช่ไหมคะ เป๊ะปังใช่ไหมแม่
ต้องเป๊ะต้องปังต้องอลังเวอร์ค่ะ ตอนนี้ชุดมาถึงเมื่อเช้านะคะ
ฉันพูดถึงเมื่อเช้า
ชุดที่ใช้โชว์ ครั้งนี้จะมีอยู่หลายชุดนักด้วยกันค่ะ ก็รอติดตามดูว่าจะเป็นชุดยังไงบ้างนะคะ
ค่ะแล้วก็รอดูนะคะว่าแม่คิงแม่ซีรีส์ของเราจะแสดงเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคนอื่นกันนะคะ น้องพี่น้อง <coughs> ก็กำลังเพิ่งรวมตัวกันนะคะเพิ่งรวมตัวกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคะ
มานี่
นี่ก็คือ แม่แอนนะคะ
ก็เอากล้องมาใส่หน้าให้มันจังซี่โพแล้วก็
แต่ก่อนเคยเป็นหางเครื่องให้กับคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ คนนี้ก็คือเป็นเพื่อนของแม่ปอเองนะคะ เป็นจังไดซ้อมโชว์ไปคือว่าโชว์จะถึงใจผู้ใหญ่บ้านบ่เธอ
ก็ต้องเดาอะ ให้แฟนคลับทายกันแล้วกันว่าโชว์แบบจั่ง โชว์พวกเราโชว์เนี่ย เดาว่ามันจะถูกใจผู้ใหญ่บ้านบ่นะคะ
ต้องพิเศษมันบอ
แม่น
ต้องพิเศษนะคะ ต้องพิเศษนะคะ เขามาร่วมตัวกันแล้วล่ะไปใส่มาตั้งโดนตั้งนาน
ไปตึกแห่ครับผม
โอ้ย <laughs> อันนี้มาดามจูนนะคะ อีกหนึ่งนักแสดงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่ง
เป็นบ่ถือหมู่จักเทื่อ
<laughs>
บ่ถือกะยา
มาดามจูนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวหลักในการแสดงในโชว์ครั้งนี้นะพี่น้อง
ค่ะเบิง
ต้องท่าเบิงเด้อต้องท่าเบิงว่ามาดามจูนสิแสดงเป็นอย่างเอาคือสิยิงบ่ให้ทายครับแต่คือสิย่างหนีครับแท้
ยุงกัด
ฮะอย่าหันข้างเพราะจะเห็นนม คือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหลักนะคะ ก็คือมาดามจูนต้องท่าเบิงพี่น้องผู้ใด บ่อยากเว้าบ่ต้องเว้าท่าเบิงมือโชว์เลยนะคะท่าเบิงมือโชว์แล้วก็อีกหลายๆคนนะคะ
เสียร่างการงานสั่ง สั่งจักสิสั่งแบบใดสั่งแบบลม
อันอยากฝากหยังถึง FC ว่าโชว์นี้เฮาสิแบบตะการตาซ้ำใด
โชว์นี้ FC คอยดูนะคะพี่น้อง บว่าสิเป็นปรโปกโอ้ยอันบว่าสิเป็นสร้างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้อง
เอา
แล้วก็สิ มาดามจูนนะคะ อาจสิได้เห็นแบบรูปแบบใหม่ แน่เราขาวนั่น
นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เราจะ
ปลาดุกปาก ควรมันขึ้นเบอร์ละวัน
พื้นที่ซ้อมก็คือเป็นหน้าบ้านของแม่ซีรีส์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ นะคะ
มื้อนี้ทานกินเองเด้
นู่นนะคะ แม่ซีรีส์อยู่ตรงโน้นนะคะ
ข้าวเท
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศซ้อมกันนิดหน่อยค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นบรรยากาศซ้อมเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ของทีมงานคอสตูมเมคอัพอาร์ติสต์นะคะ ที่จะไปโชว์ในนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 12 นะคะ วันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็เลยมาแบบให้ชมเล็กๆ น้อยๆ นะคะ พวกเราเต็มใจมาก เต็มที่เต็มใจนะคะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เมื่อยนะคะ ยังไงก็ฝากทีมของเราด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทีมเราด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปซ้อมเต้นต่อก่อนนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่ปอด้วยนะคะ เข้าไปดูก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ บ๊ายบาย